ป้าคะ
ว่าไงจ๊ะ
ป้าทำอะไรอะคะ เอาใบตองไปทอดในกระทะ
ลองชิมไหมล่ะ
ไม่เอาอะค่ะ หนูไม่กินผัก
ป้าไก่จ้าป้าไก่คนสวยป้าไก่คนงามคิวมาแล้วจ้า
คิว
อุ้ยป้าไก่อะไรอยู่ในกระทะจ๊ะเมนูใหม่เหรอ
ใช่ใบตองทอดกรอบ
วิน่ากินมากเลยอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้า
โอเคจ้ะงั้นฉันชิมนะ
อ่ะเดี๋ยว ถ้าอยากกินก็ต้องสั่งสิจ๊ะ
โอ้ยงั้นเอาเป็นว่าฉันเอาใบตองทอดหนึ่งจ้ะแล้วก็ข้าวผัดหมูสับหนึ่งจ้ะ
จัดปะ
โอเค
ฉันเอาข้าวไข่เจียวหนึ่งจานจ้ะ
ได้จ้ะไปนั่งรอเลย
จ้ะ
งั้นฉันไปนั่งรอที่โต๊ะนะ
จ้า
ไก่คนสวย ป้าไก่คนสวยป้าไก่คนงามพระมเหสีของฉันเสร็จแล้วยังจ้าหิวจะตายอยู่แล้ว
มาแล้วจ้า
เอ้ ย
นี่ใบตองทอดกรอบกินกับซอสมะเขือเทศแล้วนี่ข้าวผัดหมู
อะไรอะทำไมมาทีหลังได้ก่อน
โอ้ยมีแต่เมนูน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลยจ้างั้นฉันเริ่มเลยนะ
จ้า
นี่ใบตองทอดราดซอสมะเขือเทศ นี่ เออโอ้ยนี่ ป้านี่ <coughs> เมนูอะไรเนี่ยฮะทำไมมันไม่อร่อยเลยอะ
ใบตองทอดกรอบไง
โอ๊ยงั้น กินข้าวผัดดีกว่าโอ๊ย อะไรก็ไม่รู้ <coughs> นี่โอ๊ย ป้านี่มันเมนูอะไรเนี่ยฮะทำไมป้าไก่ถึงต้องใช้ใบตองแทนคะน้าด้วยเนี่ยฮะมันไม่อร่อยเลยอะ
แหมก็ป้าบอกแล้วไงว่าเมนูใหม่ไงล่ะ
โอ้ยป้าไก่จ้ามันจะไปกินได้ไงล่ะจ้าป้าไก่คนสวยป้าไก่ทำแบบนี้ฉันผิดหวังในตัวป้าไก่นะจ๊ะฉันอุตส่าห์ไม่กินข้าวกับแม่เนี่ยหวังว่าจะได้กินกับข้าวอร่อยๆของป้าไก่คนสวยไงจ๊ะ
ป้าจ๊ะ ข้าวไข่เจียวฉันได้หรือยัง
ตามคิวสิจ๊ะ
แต่ฉันมาก่อนนะทำไมโต๊ะนู้นได้ก่อนน่ะ
เน่ไม่มีใครมาก่อนมาหลังหรอกจ้ะก็มาไล่เลี่ยกันนั่นแหละจะบ่นทำไมเดี๋ยวไปทำให้ ได้ละ คิวจ้าเดี๋ยวป้าไก่คนสวยไปทำมาให้ใหม่นะจ๊ะ
ได้เลยจ้าป้าไก่คนสวยคนงามบิวตี ป้าไก่จ้า
จ้า
วันนี้ฉันเอากะเพราไข่ดาวไม่สุกไม่เค็มไม่เผ็ดจ้ะ
ได้ไปนั่งรอเลย
จ้า
ป้า
ครับ
กะเพราไข่ดาวจานหนึ่ง
ได้ไปนั่งรอเลยนะ ได้แล้วจ้าข้าวผัดกะเพราอ่ะ
โอ้นายกินจัง
นี่ป้าทำไมฉันมาก่อนแล้วไอ้ผู้ชายคนนี้มันได้ก่อนนะฮะ
เอ้าก็แกสั่งอะไรที่มันยุ่งยากอะไรไข่ดาวไม่สุกไม่เค็มไม่เผ็ดงั้นก็ให้กูก่อนละกัน
โอ้ยป้าไก่จ้าจะยากหรือจะง่ายเนี่ยก็ต้องทำไม่ใช่หรอจ้าป้าไก่คนสวยที่ฉันมากินร้านป้าทุกวันเนี่ยเพราะว่าฉันติดใจฝีมือรสเลิศๆของป้าไงจ้า
งั้นคิวเอาไปกินก่อนแล้วกันนะจ๊ะมันไข่ดาวไม่สุกไม่เค็มไม่เผ็ดเหมือนกันคิวเอาไปกินก่อน ส่วนเธออะรอแป๊บนะตามคิว
ขอบคุณนะจ๊ะป้าไก่
ป้าจ๊ะ วันนี้ฉันเอาข้าวผัดหมูหนึ่งจานจ้ะ
จ้า
ป้าจ๊ะวันนี้ฉันเอากะเพราหมูหนึ่งจานจ้ะ
อ่ะได้จ้า
แล้วอย่างนี้ป้าจะให้ใครก่อนละจ๊ะ มาพร้อมกันแบบเนี้ย
แหมป้าก็ต้องให้น้องผู้หญิงก่อนสิก็ก้าวมาก่อนหนึ่งก้าวอะ
นี่ป้าไก่จะให้นางผู้หญิงนี้ก่อนทำไมล่ะฮะป้าไก่คนสวยจ้าจะไม่ให้ฉันก่อนจริงๆหรอจ้าฉันเนี่ยมาอุดหนุนป้าทุกวันเลยนะเพราะติดใจรสมือของป้าป้าไก่คนสวย
จ๋า อ่ะงั้นฉันให้คิวก่อนละกันเพราะว่าคิวอ่ะเขาเป็นลูกค้าประจำฉัน
ป้าไก่คนสวยจ๋า ฉันน่ะก็มากินทุกวัน ทำไมป้าไม่ให้ฉันก่อนล่ะจ๊ะ
เอางี้ละกันเนาะคิวเนาะ ให้น้องผู้หญิงก่อนละกันเขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆบอบบางให้เขากินก่อนเนาะ
นี่ป้าไก่ป้าไก่จะบอกว่าฉันไม่บอบบางงั้นเหรอฮะแต่ไม่ได้นะฉันอุตส่าห์มาอุดหนุนป้าทุกวันเลยอะทำไมไม่ให้ฉันก่อนนะคะแบบนี้ฉันไม่ยอมนะ
ทำแบบนี้ก็ไม่ถูกนะจ๊ะ ใครชมก็ให้คนนั้นก่อน ไม่ยุติธรรมเลย
นี่ งั้นเอาอย่างนี้ละกันงั้นก็กินให้มันพร้อมๆกันเลยละกันก็สั่งข้าวผัดเหมือนกันทำทีเดียวกินพร้อมกันไปเลยจะได้ไม่มีปัญหาเนาะเอางี้ละกันนะไปนั่งเลยเดี๋ยวฉันทำข้าวผัดให้โอเคไหม
ก็ได้
จ้า
ไปนั่งเลย
ป้า ไข่เจียวจานหนึ่ง
ได้จ้าไปนั่งรอแป๊บนึงนะ ได้แล้วจ้า
นี่ป้า หนูก็สั่งไข่เจียว ทำไมโต๊ะนู้นได้ก่อน ยืนรออยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย
แหมก็ใจเย็นๆสิจ๊ะโต๊ะโน้นน่ะเขาเป็นพนักงานออฟฟิศเขามีเวลาพักเที่ยงแป๊บเดียวเขาก็ต้องรีบกินรีบไปทำงานเนาะใจเย็นๆเนาะ
หนูไม่เอาแล้วค่ะ
อ้าว
นี่ป้า ถ้าป้ายังทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆอ่ะมันไม่ถูกต้องแล้วนะ รู้ไหมที่ฉันชมป้าไปเนี่ย ก็เพราะป้าเนี่ยชอบบ้ายอ ถ้าฉันไม่ชมเนี่ยอาหารก็ได้ช้าไม่ได้กินสักที ฉันจะมาชมป้าบ่อยๆแบบนี้มันไม่ได้แล้วนะ
จริง ฉันเห็นด้วย อย่างป้านี่นะ ไม่น่ามาขายอาหารตามสั่งเลย น่าไปขายสวยที่อื่นโน่น
เออจริง แล้วไหนจะเรื่องแซงคิวอีก แบบนี้มันไม่ยุติธรรมจริงไหมพวกเรา
ใช่ฉันก็
จริง
เออ
จริง
เจอหลายรอบแล้วเนี่ย
จริงเออ
จริงฉันก็
ป้าทำไมทำ
ทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
เจอ
แบบเนี้ยแบบนี้อย่ามาขายเลยอาหาร
นะป้ามันไม่ยุติธรรมเลยอ่ะทำแบบนี้มันไม่ถูกต้อง
ชมใครก็ให้คนนั้นก่อน
ไม่ต้องมาขายแล้วย้าย
ยุติธรรมเลย
จริง
เออ
ออกไปเลย
เออ
เอาล่ะเอาล่ะใจเย็นๆนะจ๊ะทุกคนฉันขอโทษ
เออ
ฉันทำอย่างนี้มาตลอดก็ไม่เห็นมีใครว่าอะไรฉันก็คิดว่าฉันทำในสิ่งที่ถูกต้องเอาเป็นว่าฉันขอโทษทุกคนละกัน
เอางี้สิป้า ถ้าป้าไม่อยากให้มีปัญหา ป้าก็ทำบัตรคิวสิ จะได้ไม่มีปัญหาเรื่องการแซงคิวอ่ะ
ฉันก็ว่าดี
จริง
ทำบัตรคิวงั้นเหรอ ทำแบบนี้ซะตั้งแต่ทีแรกก็ไม่ต้องเกิดปัญหาละ รอแป๊บนะจ๊ะ
จ้า
น้ำค่ะคุณผู้หญิง
อี นี่มันอะไรกันอะ เธอไม่แหกตาดูเหรอว่าแก้วไม่สะอาดอะ แหกตาดูสิแบบนี้ฉันไม่กินหรอกนะไม่ดูแลเลยอะ ทำไม มองหน้าเหรอ อยากมีเรื่องเหรอ เธอคงไม่รู้สินะว่าฉันน่ะเป็นแฟนพี่ช็อปประธานบริษัทเธอไง อ๋อเพิ่งมาทำงานใหม่ละสิ
ขอโทษด้วยค่ะคุณผู้หญิง เดี๋ยวน้ำนี้ดิฉันเอาไปเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ
รีบเลย
ขอโทษนะคะ
แก้วอ่ะสะอาดสะอาดนะ ถ้าไม่สะอาดฉันไม่กินหรอกนะ ช็อปคะ ไปไหนมาตั้งนานน่ะคิดถึงช็อปอ่ะ
พอดีผมไปหาเพื่อนมาน่ะคุยเรื่องการลงทุนมา แล้วนี่คุณพร้อมหรือยังสำหรับการเริ่มงานวันแรก
พร้อมสิคะพร้อมมากเลย
ก็ดีเพราะว่าคุณน่ะเป็นแฟนของผม ผมอยากให้คุณเรียนรู้ระบบงานบริษัทของผม เพราะว่าหลังจากที่เราแต่งงานกันน่ะยังไงคุณจะต้องมาช่วยงานที่บริษัทนี้อยู่ดี
ได้สิคะช็อปให้ไอทำอะไรอ่ะไอทำได้หมดแหละเพื่อเราแล้วก็เพื่อบริษัทเราด้วย
ถ้าอย่างนั้นผมจะให้คุณไอซ์สอนงานคุณนะ พอดีผมต้องรีบไปประชุมต่อ
ได้สิคะ
เชิญทางนี้เลยค่ะคุณผู้หญิง
ค่ะดูแล้วค่ะไม่ต้องบอกเนาะ
นี่ค่ะคุณอายโต๊ะของคุณ
ฮะ นี่โต๊ะทำงานฉันเหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมโต๊ะทำงานฉันกระจอกแบบนี้อ่ะฉันนั่งไม่ได้หรอกนะโต๊ะไม้เก่าๆแบบเนี้ย ทำไมไม่ให้ฉันไปนั่งข้างพี่ช็อปในห้องประธานล่ะไปหาโต๊ะมาเพิ่มสิ
พอดีว่าคุณช็อปเขาสั่งมานะคะว่าให้คุณนั่งที่นี่
ฉันไม่เชื่อเธอหรอกนี่เธอจะแกล้งฉันใช่ไหมฉันรู้นะว่าเธอจะแกล้งฉันอะ ที่ไม่ให้ฉันไปนั่งกับพี่ช็อปอะไม่รู้แหละยังไงฉันก็จะอยู่กับพี่ช็อปในห้องประธานถ้าพี่ช็อปกลับมานะฉันจะฟ้องพี่ช็อปว่าแกแกล้งฉันแกเด้งแน่
คุณอายคะคุณอาย
อาย ทำไมคุณมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วทำไมไม่ออกไปเรียนรู้งานข้างนอก
ช็อปคะไอมีเรื่องจะฟ้องค่ะก็เลขาช็อปอะจัดโต๊ะให้นั่งปะปนอยู่กับพวกพนักงานอะทำแบบนี้ได้ไงอะทำไมถึงไม่ให้ไอนั่งในห้องประธานล่ะคะ
ไอเขาทำถูกแล้วผมเป็นคนสั่งเขาเอง
ฮะ ช็อปเป็นคนสั่งเหรอคะทำไมถึงทำแบบนี้คะช็อปให้ไอไปนั่งปะปนอยู่กับพวกพนักงานอะทำแบบนี้อะพวกพนักงานจะเกรงใจไอได้ไงอะ
อาย คุณฟังผมนะ คุณน่ะเพิ่งเข้ามาทำงานที่บริษัทนี้คุณน่าจะไปเริ่มต้นทำความคุ้นชินกับพวกพนักงานเข้าไว้ พนักงานบางคนน่ะทำงานกับผมมาตั้งหลายปีคุณน่าจะไปเรียนรู้งานจากพวกเขานะหวังว่าคุณจะเข้าใจที่ผมพูดนะ
ก็ได้ค่ะ ไอทำตามที่ช็อปบอกก็ได้ ทำไมถึงให้นั่งปะปนกับพนักงานพวกนี้เนี่ย พี่ช็อปนะพี่ช็อป สีนี้สวย ช็อปคะ ช็อป คิดถึงอะค่ะ วันนี้ทำอะไรไหมไปร้านกาแฟกันไหมคะอยากไปร้านกาแฟ
วันนี้ผมมีนัดประชุมนะคงจะไม่ได้หรอก
คุณช็อปคะ เอกสารเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ
ดีมากงั้นเราไปกัน
ช็อปคะ ทำไมต้องพาเยนี่ไปด้วยอะ
ก็เขาเป็นเลขาผม เขาต้องคอยไปจดบันทึกการประชุม อายมีอะไรหรือเปล่า
งานง่ายๆแบบนี้ให้ไอทำเถอะค่ะไอทำได้ทุกอย่างแหละไม่ต้องเอาเยนี่ไปหรอกอีกหน่อยอะถ้าเราแต่งงานกันไอต้องทำทุกอย่างอยู่แล้วนะเอาไอไปแทนนะชอบนะ
อาย ผมว่าคุณเริ่มต้นจากการเรียนรู้งานในบริษัทก่อนดีไหม
ก็ได้ค่ะ
ไปกันเถอะเดี๋ยวเราจะเลท
ได้ค่ะคุณช็อป
ไม่ต้องพาหน้าจืดนั้นไปด้วยอ่ะนี่มันหักหน้ากันชัดๆทำไมพี่ช็อปไม่พาฉันไปเนี่ย
ขนมได้แล้วอาย ชอบป้อน
ไม่อ่ะไม่หิว
ถ้าอยากกินอะไรอ่ะสั่งเพิ่มได้เลยนะมื้อเนี้ยช็อปเลี้ยงเอง เห็นว่าร้านเนี้ยอายชอบไม่ใช่หรอ ครั้งที่แล้วที่เรามาด้วยกันอ่ะอายยังบอกว่าอร่อยอยู่เลยนะ
ไม่ชอบไม่อยากมาแล้วร้านเนี้ย
อายอายเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ ตั้งแต่เรามานั่งด้วยกันอ่ะอายไม่ยิ้มเลยนะ งอนอะไรช็อปหรือเปล่าเนี่ย หืม
ก็ช็อปอะตอนอยู่ที่ทำงานช็อปไม่สนใจไอเลยอะทำเสียงแข็งดุไอตลอดเลยอะไอไม่ชอบให้ช็อปเป็นแบบนี้อะไออยากให้ช็อปสนใจมากกว่านี้อะ
อายครับ ช็อปเป็นถึงเจ้าของกิจการเลยนะ ช็อปก็ต้องสวมบทบาทเป็นเจ้านาย ทำตัวให้ลูกน้องเคารพช็อปต้องทำแบบนี้ถึงจะคุมลูกน้องได้ อายเข้าใจช็อปหน่อยนะ
แต่งานที่ช็อปให้ไอทำอ่ะมันน่าเบื่อมากเลยค่ะให้ทำแต่ถ่ายเอกสารกับรับโทรศัพท์ลูกค้าแค่นั้นน่ะไอไม่ชอบอะค่ะช็อปไอเบื่อไอเบื่อไอไม่อยากทำแล้ว
อาย แต่งานพวกนั้นอ่ะมันเป็นงานพื้นฐานนะ อายควรจะเรียนรู้ไว้เยอะๆ
แต่ช็อปคะ เมื่อไหร่ เราจะได้แต่งงานกันคะ
ก็ รอจนกว่าคุณจะช่วยเหลืองานในบริษัทผมได้ก่อนถ้าถึงเวลานั้นอ่ะ ผมจะแห่ขันหมากไปขอคุณถึงหน้าบ้านเลยนะ
จริงนะ รออยู่นะคะ
จ้ะ คุณก็ต้องเรียนรู้งานเยอะๆนะ
อืม
อารมณ์ดีเลยนะ
อยากแต่งงานแล้วค่ะ นี่รปภ.ทำอะไร
เดินตรวจงานครับ
เดินตรวจงานนั้นเหรอน้อยฉันเห็นนะว่านายอ่ะอู้งานอยู่ใช่ไหมฉันน่ะเป็นคนจ่ายเงินเดือนแกนะยังอยากได้ไหมเงินเดือนนะฮะแล้วมาอู้งานแบบเนี้ย หรือว่าอยากโดนไล่ออก
ได้ครับ
ไม่ได้เรื่อง จะฟ้องพี่ช็อป ว่างอยู่ไม่ใช่เหรอ ทำให้ฉันหน่อยสิงานง่ายๆอ่ะแค่ถ่ายเอกสาร ทั้งหมดนี่เลยนะอย่างละ10 ชุดภายใน10 นาทีนะ พอดีว่าพี่ช็อปเขารีบอ่ะ ทำเร็วๆหน่อยนะ
คุณอาย แต่มันไม่ใช่หน้าที่ฉันนะคะ
แกมาหาใครเนี่ย
ผมมาหาฝ่ายจัดซื้อครับ
ฮะ ฝ่ายจะซื้อ สารรูปแบบนี้นะมาหาฝ่ายจะซื้อและที่สำคัญน่ะบริษัทฉันน่ะไม่ซื้อขายกับคนแต่งตัวแบบนี้หรอก ตามีไหมมาทางไหนกลับไปทางนั้นนะ กลับไปสิ สารรูปสิ ฝ่ายจะซื้อจะซื้อ18 มงกุฎ
แล้วจะรู้สึก ทำไมได้ของจากบริษัทฉัน
พูดดังๆสิคะ มาพูดตรงนี้มา วันนี้มันวันซวยอะไรของฉันเนี่ย
คุณช็อปอยู่ไหมครับ
ขอโทษนะ ดูจากสารรูปแล้วเนี่ยมาขอพบเจ้าของบริษัทงั้นเหรอ ไอ้ขอทาน จะมารับบริจาคใช่ไหม ที่นี่อ่ะไม่ใช่สถานสงเคราะห์นะมาทางไหนก็กลับไปทางนั้นไปไป
พอดีผมมีธุระด่วนนะครับ จะมาคุยกับคุณช็อปเรื่องงาน
ธุระด่วน เหรออย่ามาหลอกฉันเลยฉันไม่เชื่อหรอกไอ้ขอทานไปเลยไป
แล้วนี่คุณเป็นใครเนี่ย
แกมีสิทธิ์อะไรมาถามว่าฉันเป็นใคร แต่ถามก็ดีจะได้รู้ว่าฉันเนี่ยคือแฟนของคุณช็อปเจ้าของบริษัทนี้เองทีเนี้ยรู้หรือยังว่าฉันจะไล่แกเหมือนหมูเหมือนหมายังก็ได้ไอ้ขอทานไปเลยนะไป
ผมเพิ่งรู้นะครับ ว่าคุณช็อปเขาชอบผู้หญิงแบบนี้ แล้วคุณจะเสียใจที่ทำกับผมแบบนี้
เสียใจอะไรก่อนสติน้อยไอ้ขอทานไปไหนก็ไปไป อุ้ยมันสวยของฉันจริง
อาย
ช็อปคะ
นี่คุณทำอะไรลงไป
ทำอะไรเหรอคะ
ก็คุณไล่พี่ชายผมออกจากบริษัทไปไง
พี่ชายกันเหรอคะ ทำไมฉันไม่เคยรู้เลยว่าคุณมีพี่ชายด้วย แล้วไหนคะพี่ชายคุณอะคนไหนเหรอคะฉันไม่ได้ไล่ใครนะคะ
ผมนี่แหละ พี่ชายช็อป
ฮะ ขอทานคนนี้เนี่ยนะ เป็นพี่ชายคุณเหรอคะ
ใช่ คนเนี้ยพี่ฟุก พี่ชายคนละแม่ของผมซึ่งตอนเนี้ยเขาจะมาช่วยกอบกู้สถานการณ์ในบริษัทของเรา แต่อาย คุณเนี่ยไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับบริษัทของเราคุณอะจ้องแต่จะหวังแต่งงานกับผมเพื่อหวังให้คุณสบายอาย การแต่งงานอะ มันไม่ได้ง่ายแบบนั้นนะมันไม่ใช่แค่ว่าคนสองคนรักกันแต่งงานกันแล้วมันจะจบแค่นั้น
ใช่ คนที่จะแต่งงานกับช็อปอ่ะไม่ใช่แค่แต่งตัวสวยไปวันๆ ควรจะอยู่ข้างๆกันดูแลกันช่วยกันบริหารบริษัทให้ดีไม่ใช่ทำให้บริษัทพังเหมือนคุณ
แต่ช็อปคะ ช็อปอย่าเลิกกับไอนะคะไอรักช็อปจริงๆนะไอขอโทษค่ะช็อปไอรักช็อปอะขอโทษนะคะยกโทษให้ไอนะไอขอโทษด้วยค่ะที่พูดจาดูถูกพี่ชายคุณน่ะไอขอโทษนะคะช็อปอย่าเลิกกับไอนะช็อป
ก็ได้อาย ถ้าคุณสัญญาว่าต่อไปเนี้ย คุณจะปรับปรุงตัวเอง และตั้งใจที่จะเรียนรู้งานในบริษัทนี้
ไอสัญญาเลยค่ะไอจะปรับปรุงให้ดีกว่านี้ค่ะช็อป แล้วไอต้องขอโทษพี่ฟุกด้วยนะคะ ขอโทษจริงๆค่ะ
ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นอ่ะคุณไปเรียนรู้งานใหม่จากคุณไอได้เลย
ค่ะ
ผมต้องขอบคุณพี่จริงๆนะ ที่พี่ช่วยมาทดสอบแฟนผม เพราะว่าก่อนหน้านี้ ไม่เคยมีพนักงานคนไหนมาบอกผมเรื่องนี้เลยอะผมก็ว่าอยู่ว่าพักเนี้ยลูกค้าประจำหายไปไหนหมดคงเป็นเพราะว่าเจอฤทธิ์ของยายไอแฟนผมแน่เลยอะ
เออ ก็เพื่อนฉันน่ะที่มันเป็นลูกค้าบริษัทแก มันมาบอกฉันว่าพนักงานที่เนี่ยปากไม่ดี แถมยังไปดูถูกเขาอีก ฉันก็เลยมาดูให้เห็นกับตานี่แหละ
ความจริงแล้วอะ ไอเขาก็เป็นคนน่ารักนิสัยดีนะ แต่คงเพราะว่าถูกเลี้ยงดูเหมือนลูกคุณหนูไปหน่อยอะ ก็เลยทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง <laughs> เห็นแบบเนี้ยผมก็รักเขานะผมถึงอยากให้เขามาเรียนรู้บริษัทของเรา
นี่แหละ เป็นที่มาของแฟนประธานจู้จี้
อะไรนะ
เออ เคยได้ยินปะ
เคยได้ยินแว่วๆมาบ้าง
ไปฉันว่าเราไปหาอะไรดื่มกันดีกว่า